สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map Shark Bite สอง มันเป็นเกม map ฉลามมาแหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าเราจะได้เป็นอะไร เฮ้ยผมอยากเป็นผมอยากเป็นขอเป็นฉลามได้ไหม ขอเป็นสักตาเถอะนะ วายเราไม่ได้เป็นฉลาม ไม่เป็นไร เราเป็นคนบนเรือก็โอเคโอ้ยปืนโจรสลัด โอ้โหโอ้ยทำไมยิงแล้วเหลือเก้านัดวะ กระสุนคงไม่มีวันหมดใช่ไหม โอ้ ออกมาแล้วไอตัวดุร้าย เดี๋ยว เดี๋ยว ออกมาก็อย่างนี้เลยเหรอนั่นไหนเรือ เฮ้ยมีคนขี่เป็ดแล้วแล้วก็ไม่มีเรือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันมาเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยดำน้ำโอ้โอ้โอเค ไอฉลามเวนยิงก่อนยิงใต้น้ำ นู่นนู่นนู่นตัวมันอยู่นู่นนี่ไงลอยเลยได้หนึ่งดาว คืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาเข้ามานี่ไงไม่โดนกูยิงไม่โดน นี่ไงไม่โดนเว้ย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เข้าได้ไหม โอเคเข้าไปดิ อุ้ยเข้าได้ เข้าได้ก็คิวดิ โอเคโอเค อุ้ยจะว่าไปเราก็ดำน้ำเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่สิ มันมีหลอดอะไรแดงๆด้วยแสดงว่าต้องขึ้นหายใจดิใช่ไหม กูว่าใช่กูว่าใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไปด่วนๆเลยเร็วๆ ขึ้นไปขึ้นไป โอเคโอ้โหเกือบไม่รอด เกือบ เออ ดีนะละเอะใจทันก่อน มันน่าจะเป็นบอกว่าฉลามอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า ถ้าอยู่ตรงนั้นก็ยิงสุ่มๆไปได้ปะ ยิงไปไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวลงไปดูลงไปดู เดี๋ยวมันจะไม่สนุก ฉลามมาไล่ผมอยู่แป๊บเดียวเองเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมาโอ้ยผมโดนกินเฮ้ย อ้าวเออ โอ้โห โอ้โหทำไม ดูเหมือนฉลามจะแพ้แล้ว คนเยอะขนาดนี้โอ้โหไปยันป้อมปืน ฉลามบอกกูไม่ไปแล้ว โอ้ยฉลามมาเล่นโอ้ย แต่มันหมดเวลาแล้วนะ อ๋อมันต้องขึ้นมันต้องขึ้นเครื่องบินด้วยเหรอ อุ้ย มีความแฟนตาซีขอเป็นฉลามเถอะ อยากเป็นฉลามอ่ะ อ้าวแล้วทำไม แล้วทำไมมาดูไอ้นูบเนี่ย แล้วตัวผมอยู่ไหนวะ เอ๊ะเอ็งใครเนี่ย ขอเป็นได้ไหม โอ้โหเป็นคน เป็นคนเราก็ต้องไปหาที่เกาะยึด เอาเรือ เอ้าเรือเป็ดเว้ย แปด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  ขอให้เป็นฉลามแบบธรรมดาธรรมดาได้ไหม โอ้โหไม่ธรรมดานี่มันตัวหน้าปกเลยนี่หว่า แย่แล้วกู เฮ้ยมันเกาะนี่มันเนี่ย ขึ้นได้ไหม เราชี้ชิดอยู่ริมเกาะไหม หรือจะไปหาโอ้ฉลามอยู่ตรงนู้นโอเค หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการปะทะ ผมขี่เรือไปเรื่อยๆกัน ไหนฉลามอยู่ไหนแล้ว ไอ้ฉลามมันอยู่ไหน อ้าวฉลามออก โอ้โหฉลาม <laughs> ฉลามท้อแท้ โอ้เดี๋ยวผมเป็นเองผมสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ผมต้องได้เป็น ฝนอีเตอร์กับฝนอีเตอร์ให้เลือกเพื่ออะไรล่ะพี่ ไม่ต้องให้เลือกหรอกจริงๆอ่ะ โอ้โหไม่ได้เป็นอีกแล้วสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะพี่ เอ้ยแต่ตอนนี้มุมกล้องผมบั๊ก ทำยังไง แย่แล้วมุมกล้องบั๊ก ฉลามอะไรอ่ะโอ้ฉลามหัวค้อน ฉลามหัวค้อนเป็นฉลามที่ดุร้ายมากโอเคหายบั๊กแล้วแล้วทำไมน้ำเป็นสีชมพูวะเอ้ยน้ำเป็นสีม่วง เปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> ในฉลามอะ แล้วใครมันห้อยตองแต่งอยู่หน้าเรือวะเนี่ย อ๋อนั่นไงฉลามยิง ฉลามอยู่ในน้ำครับ เออมันก็ต้องอยู่ในน้ำอยู่แล้วปะวะเราก็พูดแปลกๆเอาเรือเรือเรือเฮ้ยขี่ดีๆหน่อยดิเพื่อน เฮ้ยนี่มันไข่อีเตอร์เอ้ย มารับก่อน มารับก่อนเพื่อน ปึ๊บ มาเพื่อนหายเพื่อนทิ้ง ตอนนี้ฉลามก็ยังไม่มาเลยมีไอ้ไข่กระเด้งนี่มาตรงนี้เฉย เฮ้บ ยืนบนไข่ได้ไหม เอ๊ะฉลามมันหายไปไหนกันไปไหนกันหมดว่าเกมนี้ โอ้ โอ้ รอดหมดเลยเหรอ โอเคนะท่านผู้ชมวันนี้เราก็ไม่ได้เป็นฉลามเลยอ่ะ แล้วเราก็รอดหมดทั้งสามตาเลยนะครับผม โอเคถ้าใครชอบเกม Roblox นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือแมปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม เฮ้ยผมได้เป็นฉลามแล้วเอ้าจะจบคลิปกับได้เป็นฉลาม งั้นยังไม่จบ <laughs> มาเล่นต่อโอเค ผมได้เป็นฉลามธรรมดางงแงงอะแหละ ผมมาแล้วครับผม เราเป็นฉลาม ฉลามธรรมดา เฮ้ยกลางคืน เฮ้ยทำไมมันควบคุมแปลกๆอ่ะ ชิบ เฮ้ยคนเหรอ เฮ้ยเรือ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  โอ้โหเรือเต็มเลย โอ้ยมีเรือบินได้ด้วยเหรอ นี่ไงนี่ไงงับเรือแตกงับเรือแตก เฮ้ย มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้โหเต็มเลยแถวนี้ โอ้โหมีคนยิงเรา อุ้ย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  พี่ก็โหดร้ายเกินไอเรือเล็กเนี่ยไอเรือเล็กเนี่ย เอาเรือเล็กก่อนเอาเรือใหญ่ดีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทุกคนนะอะ ไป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  นี่แหละใช่เลยนี่ไงโดนเฉี่ยวเครื่องแตก แหมไอไอเรือไอเรือลำใหญ่นี่ก็โอ้โห เรือลำใหญ่มันห้าวเว้ย นี่ผมหันสามร้อยหกสิบองศาเลยเนี่ย นี่ไงโดนเฉี่ยวเรือเลย เอาเรือนิ่งแล้วเหรอ เอาเรือนิ่งแล้วเหรอนะเอ้ยโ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 อ้ย เรือนิ่งแล้วเหรอนายนี่ไงกัดเลยเรือพังครับเรียบร้อย เฮ้ยมีเรืออีกลำนึงตรงนู้น มาแล้วจ้าจะไปไหน จะไปไหนจะไปไหนเฮ้ยเอ้ยกลับมาก่อนเอ้ยกลับมาก่อน แหม่เอ้ยดำน้ำกัน เฮ้ยใครเนี่ย เอาใครเนี่ย แฮ่ เฮ้ยเรือมันห้าวเรือมันห้าวโอ้ยมีสองลำห้าว โดนไหมวะน่ะ มีเรือตัวนู้นอีกที่หนึ่ง ผมรู้สึกว่าการบังคับมันจะยากนิดนึง ในโทรศัพท์เนี่ย ใครมันยิงก็ไม่หยุดเลย ใครวะ โอ้ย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  โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงแรงแรง โอ้โหมันกินยากมากเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จะกินได้แต่ละคนคือโอ้โห ทำไมมันลำบากอย่างนี้เอ้ยกรรมกร ยังจะไปไหนกรรมกร โอ้โหจะตายแล้วเอาตาย โอ้โห มันบังคับฉลามโคตรยากเลยก็ว่าอยู่ทำไมฉลามแพ้บ่อย ก็โอเคนะฮะท่านผู้ชม ก็สวัสดีไปแล้วแหละรอบนึง ก็ผมก็เป็นฉลามสมใจแล้วนะครับถ้าเลือกเป็นคนก็เป็นฉลามผมขอเป็นคนดีกว่านะเออ แล้วเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย